คำ
เตือนเนื้อหา
ต่อไปนี้ใช้ถ้อย
คำที่หยาบคาย
นิดนึง
และมี
เสียงที่ไม่เหมาะสมต่ำกว่า 12 ใส่หูฟังใน
สมกับเด็กที่อายุ ควร การรับชมด้วย
ขอบคุณครับ
เมื่อคืนนี้หนูเห็น
พ่อ
พ่อจะฆ่าแม่
ฮะพ่อมึงจะฆ่าแม่มึงไง มึงเห็นยังไงมึงเห็นยังไงบอกเลยเล่าดิ
แล้วพ่อนอน ทับ ทับ ทับทับทับแม่
แม่งนอนข้างบนหรือข้างล่างแม่มึงอะ
ข้างบนข้างล่าง
แม่มึงนอนข้างล่างเหรอ แล้วพ่อมึงนอนทับอยู่ข้างบน
ใช่
แล้วเป็นยังไงอีก
อี อี
อย่าเสียงยังไงนะเสียงแม่มึงร้องจะตายเหรอ จริงเปล่า
จริง
แล้วเขามึงไปแจ้งตำรวจยัง
แจ้งแล้ว
แจ้งแล้ว